สวัสดีครับผมแก้ว OSK98 วันนี้เฮฮาบรรดาเรา ก็กลับมาดูชีวิตน้องๆสวนกุหลาบกันครับว่าแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชีวิตเด็กนักเรียนสวนกุหลาบน่าอิจฉาเหลือเกินที่เราไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะกลับไปอีกแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำชื่อเด็กหน่อยครับอาจารย์
ผมอาจารย์ณภัทร รุจินันทยศครับ
อาจารย์เกษียณไปแล้ว
เกษียณปี 63 ครับ
63
ครับผม
แต่วันนี้อาจารย์มาทำอะไรขอถามตรงๆ
ตรงๆก็คือแวะเวียนมาโรงเรียนแล้วก็แวะเวียนมาซื้อของละแวกโรงเรียนยังคิดถึงโรงเรียนอยู่
ที่เคยเดินมาตลอดเวลา
27 ปี
โอ้อาจารย์เดี๋ยวก่อนรถมา
ครับ
27 ปี
ครับ
อาจารย์สอนวิชาอะไรครับ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษชั้น
ม.โอ้สอนมาหลายมแล้วมาทั้งม.ต้นและม.ปลาย
วันแรกที่รู้ว่า อาจารย์ต้องมาเป็นครูที่สวนกุหลาบเอาละ
<laughs>
<laughs> ย้อนไปหน่อยย้อนไปหน่อย
วันแรกที่รู้ว่าได้โอกาสมาเนี่ยรู้สึก
อาจารย์หวังไว้หรือว่า
ไม่ได้หวังเลยครับไม่ได้คาดหวังว่าจะมาแต่ด้วยอาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวจะเป็นเรื่องของจังหวะชีวิต นะครับแล้วก็ ตอนได้ทราบข่าวว่าได้มาก็ตื่นเต้นเพราะรู้ว่าโรงเรียนนี้เกียรติภูมิยิ่งใหญ่ <laughs> นะครับก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเอ้านะเราก็ต้อง กล้าที่จะมาเมื่อมีโอกาส
แล้วอยู่ชายรั้วที่โดนร้องของแน่นอน
โอ้โดนอยู่แล้ว
<laughs>
โดนอยู่แล้วเด็กเด็กนักเรียนสวนกุหลาบเขาจะไวกว่าครูบางคนเขาไปรู้ซุ่มเรียนก่อนเลย
เอาละฮะ
มีฮะแล้วเขาก็จะมาถามเรา ถ้าสมมติเราตอบเขาตอบถ้าเราตอบได้เราตอบถ้าตอบไม่ได้แล้วเราบอกตรงๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอเวลานะครูขอไปหาก่อนหาคำตอบ
อ๋อ
เด็กเขาจะ impression เขาจะชอบ แต่ถ้าเราไปฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะลอง <laughs> มันจริงมันต้อง open mind อ่ะ open mind คือการเปิดใจที่จะเฮ้ยบางอย่างเขารู้มากกว่าเราได้ มันไม่ใช่ว่าเราโตกว่าเราจะรู้เรื่องทุกมากกว่าเขาทุกเรื่องเพราะบางอย่างยิ่งเด็กรุ่นหลังเนี่ยมันจะมีวิธีหาข้อมูลของเขาเจาะของเขาไปแล้วก็ไปหานู่นหานี่มาด้วยความที่เขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยที่หามันเนี่ยถูกผิด เขาก็จะมาลองกับเราแหละเขาก็จะลองถามเราว่าในมุมมองเราคิดยังไง อันนี้เป็นทริคจริงๆแต่ว่าเมื่อเขายอมรับเราแล้วเนี่ยโอเคเลย เขาก็จะชื่นชมเขาก็ยอมรับละ
แล้วอาจจะแกล้งไม่รู้บ้าง
เป็นอย่างนั้น ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าเฮ้ยที่คุณรู้ว่าเฮ้ยโอ้โหคุณเก่ง
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมมาใหม่ผมเคยสอนคอมพิวเตอร์ สมัยสอนคอมพิวเตอร์เนี่ย ยังไม่มีโปรแกรม Windows สอนแต่ basic เลยครับ DOS
ไอ้ที่เขียวเขียวเขียวนะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละพอกี้ปรากฏสอนไปสอนมันก็มี ขั้นตอนการ Copy ถ่ายทอดจากได A มาได C ได C อย่างเงี้ยมันก็มีวิธี2แบบ ปรากฏเราก็สอนก็2แบบนะครับตอนนี้บางทีมันก็ไปถาม คนผู้รู้อีกท่านหนึ่งว่าเฮ้ยสอนได้ไหมอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อีกท่านก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้มั้งแต่บอกได้สิอาจารย์ณภัทรสอนมา <laughs> อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะทดสอบของเขาเองแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าได้และอีกมุมหนึ่งที่เขาฉลาดมากเลยเขาถามผม
<laughs>
อาจารย์ครับ ถ้าอาจารย์ เขียนโปรแกรมได้
อืม
อาจารย์จะไปทดลองยังไง ผมแล้วถ้าเกิดเธอไปเรียนเขียนโปรแกรมอ่ะ
อืม เออ
คือคุยกันนอกรอบว่า คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาจะวิธีหาเงินเนี่ยคือเขาจะปล่อยไวรัส
อ่าใช่
แล้วก็จะเขียนโปรแกรมฆ่าไวรัส หาตังค์ใครอยากฆ่าไวรัสตัวนี้มาซื้อที่โปรแกรมฉัน ไอ้นี่มันฉลาดบอกอาจารย์ครับถ้าผมไปเรียนโปรแกรมอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดผมเขียนได้ ผมจะมาทดลองที่ไหนผมอยากทดลองที่โรงเรียนได้ไหม <laughs> ผมบอกเฮ้ยไม่ได้ ห้องหนึ่งมี50เครื่อง
เออ
เธอทดลองไปหนึ่งเครื่องพังไปเนี่ยเหลืออีก49
เออ
เท่ากับเพื่อนเธอจะขาด1คน
เออ
10ห้องก็10คนเวลาเข้ามาเรียนผมบอกไม่ได้ง่ายที่สุดนะ เธอก็ต้องไปซื้อเครื่องเก่าแล้วลองดูนี่คือเด็กนี่คือเขาก็เทสกับเราคุยกับเราก็แลกเปลี่ยนกันมันฉลาดนะ <laughs> มาบอกว่าทดลองที่โรงเรียน
ที่อาจารย์สอนมากี่ปีนะ
27 ปี
27 ปี ความประทับใจที่อาจารย์นึกถึงของพูดถึงสวนกุหลาบปุ๊บ
ความประทับใจเนี่ย
คืออะไรสวนกุหลาบคืออะไร
ความประทับใจจริงๆที่นึกถึงคือความ โดยส่วนตัวลึกๆมองว่าเด็กที่นี่วันแรกเลยนะวันแรกที่ผมเดินเข้าไปในห้องสมุด ผมไม่แปลกใจเลยทำไมเด็กที่นี่มันเก่ง เพราะหนึ่งปัจจัยความพร้อมห้องสมุดมีแทบทุกอย่างเลย
อืม อืม
แล้วสมัยนู้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ
อืม
ไปดูปุ๊บโอ้สอบเป็นท่านได้เยอะมีข้อสอบเก่ามีเทปมีทุกอย่างเลยเหลืออย่างเดียว มันจะสู้มันจะขยันไหม
อืม
นั่นคือมุมหนึ่ง
อยู่ที่ตัวนักเรียนแล้วคราวนี้
ตัวนักเรียนใช่ฮะเพราะเขามีความพร้อมศิษย์เก่าทุกอย่างให้มาหมดเลย
ทุกอย่างของพร้อมหมด
โอ้โหที่เหมือนมีที่อื่นไม่มี
อืม
อันที่สองคือมองว่าเด็กที่เนี่ยมันมีความวิเศษอย่างหนึ่ง บางคนเนี่ยต่อหน้าเรามันก็ล่องกระแลงเล่นไปเรื่อยเปื่อย เฮ้ยเดี๋ยวเองจะอย่างเงี้ยสุดท้ายมันพลิกตัวได้โอ้โหไปโลด
อืม
เขาบางคนอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยคือคนเราจะมีความคิดไม่เท่ากัน บางคนเนี่ยไอเดียดีไปเร็วบางคนขยันแต่ขี้เกียจอะไรนะ เก่งแต่ขี้เกียจเรียนแต่เอาตัวรอดได้ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งมันไปเลย พูดง่ายๆมันเป็นอย่างนี้
เออ
แต่บางคนมันก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่ว่ามันสุดท้ายมันพลิกได้ สรุปรวมๆคือเด็กที่นี่มีความอัศจรรย์โดยส่วนตัวผมที่เห็นมาเนี่ยเขาจะมีความสามารถคือพูดง่ายๆแบบชาวบ้านคือขี้เกียจ โดดเรียนบ้างอะไรบ้างแล้วแต่สุดท้ายมันพลิกขึ้นมาได้ นี่คือความแปลก นี่คือความแปลก นะครับนี่คือความแปลก
ความเสียอาจารย์เคยเสียใจไหม <laughs> มันต้องมีเลย
เสียใจนะ
เสียใจมีไหมหรือว่า
มีเหมือนกัน มีในมุมที่ว่าเด็กบางครั้งเนี่ยเราจะเป็นครูแบบรุ่นเก่าหน่อย
อืม
บางครั้งเนี่ยเราเคยอย่างเราคาดหวังกับเขาอะ เขาดีอยู่แล้วเราคาดหวังเขาดีที่สุดอะมากขึ้นอะแต่เขาไม่เข้าใจวิธีการของเรา
อืม
เราก็เสียใจ แต่พอสุดท้ายมันไปเล่าให้พ่อฟังพ่อเป็นศิษย์เก่า
อืม
พ่อโอ้ประทับใจ <laughs> พ่อกลับชอบ นะครับนี่คือมุมหนึ่งเพราะผมบอกว่า ผิดเหรอถ้าครูจะหวังสิ่งที่เธอดีอยู่แล้วให้มันดี 100% มากกว่านี้
อืม
ผิดไหม
ซึ่งก็ทำได้เด็กทำได้แน่นอนเออ
ทำได้ มันซึ่งจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความมีระเบียบวินัยนิดหน่อย
อืม
ไม่ใช่เรื่องอะไรเพียงแต่เรามองว่าเฮ้ยคุณดีแล้ว 90% น่ะ
อืม
คุณจะปล่อยอีก 10% 5% มันทำให้คุณเสียทำไม
อืม
คุณก็ประคองไว้สิแล้วคุณก็ทำให้มัน perfect สิ ไม่ดีกว่าไหม
อืม
แล้วสุดท้ายว่าถ้าเกิดมัน success ขึ้นมาใคร happy you happy นะ
อืมครู
พ่อแม่ you happy นะ
ครูไม่เกี่ยวเลย
ครูไม่เกี่ยวครูจะได้คะแนนเกียรตินิยมคือเกียรติก่อนแล้ว
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
จริงไหม นี่คือมุมอย่างนี้ฉะนั้น
ความประทับใจอันนี้ประทับใจบ้างแล้ว น้ำตาไหลไม่น่าเชื่อว่า
โอ้
ลูกศิษย์ หรืออะไรเงี้ย
เอาง่ายๆเลยปี63ก่อนผมจะเกษียณเนี่ยผมจะสอนอยู่เทอมเดียว
อ่า
แล้วปรากฏว่า
ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามชมแก้ว OSK98 กับเฮฮาบรรดาเรา อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเรื่องราวนั้นมีประโยชน์กับนักเรียนสวนกุหลาบทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าทุกท่านสำหรับวันนี้ <laughs> โอ้ยไอเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ